สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมิตซูบิชิป้ายแดงเซลไผ่นะคะ วันนี้นะคะไผ่ก็จะมา Review เป็นตัว Pajero Sport นะคะ ตัว GT Plus สีขาวนะคะทำหลังคาดำให้ด้วย คันนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียง 59,000 บาทเท่านั้นนะคะไผ่แต่งให้จัดเต็มมากๆ เดี๋ยวไผ่จะพามาชมเลยค่ะว่าไผ่แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ มาเริ่มที่ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้านะคะ ที่ตัวฝากระโปรงไผ่ติดตั้งเป็นตัวโลโก้ Pajero Sport นะคะ เป็นสีดำเงาให้กับคุณลูกค้า กระจังหน้าทำสีเป็นสีดำเงาให้แบบนี้เลย เดิมๆจะเป็นสีเทานะคะ ลูกค้าอยากได้สีเทาหรือสีดำบอกไผ่ได้เลยนะคะ ถัดมาที่ตัวไฟค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ มาพร้อมไฟ daytime ส่องสว่างเวลากลางวันเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าขณะขับขี่นะคะไผ่ติดตั้งนะคะ เป็นตัวครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็คิ้วตัว C ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกใส่ครอบสีดำเงาให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ มาดูด้านล่างค่ะ ตัวนี้สเกิร์ตนะคะ เป็นสเกิร์ตของ Sport Rider ไผ่ติดตั้งให้รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าสเกิร์ตด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำคาดด้วยสีแดงแบบนี้นะคะ มาพร้อมไฟ daylight ให้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้ตัว GT Plus นะคะ มีกล้องรอบคันให้ด้วย กล้องด้านหน้าก็จะอยู่ใต้กรอบทะเบียนนะคะ ค่ะเดี๋ยวไผ่จะพามาดูในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างไผ่ติดตั้งเป็นตัวคิ้วล้อ ตัวคิ้วล้อก็เป็นสีดำเงานะคะ ก็จะเป็นโทนเดียวกับด้านหน้าเลย ถัดลงมาที่ตัวล้อค่ะ ตัวล้อคันนี้จะเป็นล้อแม็กลายดอกไม้ขอบ 20 นะคะ ในส่วนของซีรีส์ยางนะคะเป็น 265/50 นะคะ ถัดมาที่ด้านข้างค่ะ ที่ประตูไผ่ใส่กาบข้างให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำนะคะ ก็จะดูโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงาม ในส่วนของตัวจับเปิดนะคะไผ่ใส่เบ้ารองมือกันรอยให้ด้วย แล้วก็ครอบตัวจับเปิดให้ด้วย เดิมๆจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ในส่วนของตัวกระจกค่ะ เดิมๆก็เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าอยากได้สีดำบอกไผ่ได้ หรืออยากได้สีโครเมียมก็บอกไผ่ได้นะคะ มาดูในส่วนของด้านบนค่ะ ด้านบนหลังคานี่เลยค่ะไผ่ทำเป็นหลังคาดำให้ด้วย ตัวนี้เป็นงานทำสีนะคะ ไม่ใช่ wrap หรือว่าสติกเกอร์นะคะ จดทะเบียนเป็น2สีให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย แล้วก็ติดเป็นตัว rack หลังคาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวประตูไผ่ติดตั้งเป็นตัวคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะคะ ก็ทั้งบานหน้าแล้วก็บานหลัง เดี๋ยวไผ่จะพาไปชมในส่วนของภายในนะคะ ตัวเบาะนะคะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับระบบปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ 8 ทิศทางค่ะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็จะมีปุ่มรับสายวางสาย แล้วก็เพิ่มเสียงนะคะ แล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นปุ่ม cruise control ค่ะ หน้าจอเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ เชื่อมต่อสาย HDMI ได้ แล้วก็ในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์ auto ปรับคนละฝั่งปรับแยกนะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ 8 speed นะคะ สามารถเล่นเกียร์ manual ได้จากคันเกียร์ แล้วก็ที่พวงมาลัยมี paddle shift ให้ด้วยนะคะ ระบบเบรกเป็นระบบเบรกไฟฟ้า แล้วก็มีระบบเบรกออโต้โฮให้ลูกค้าด้วยนะคะ ภายในด้านหลังก็จะมีจอกลางให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวไผ่จะพามาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะไผ่ติดตั้งเป็นตัวครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำเงาให้กับคุณลูกค้า ด้านหลังตัวสปอยเลอร์หลังไผ่ก็ทำสีให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นงานทำสีเช่นเดียวกับบนหลังคาเลย ในส่วนของฝาท้ายไผ่ติดคิ้วฝาท้ายให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัว Pajero Sport เวลาเบรกก็จะมีไฟติดด้านหลังก็เพิ่มความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะคะ ระบบประตูนะคะเป็นประตูไฟฟ้าค่ะ สามารถเปิดได้จากตัวฝาประตูภายในนะคะ ก็จะอยู่ตรงตัวคอนโซล แล้วก็ตัวเขาเรียกว่าตัวรีโมทนะคะ แล้วก็ตัวด้านในไผ่ติดตั้งเป็นพรม 6D ให้ด้วย ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้ายแดงนะคะ มีหลายสีให้ลูกค้าเลือกอยากได้แบบไหนบอกไผ่ได้เลยค่ะ แล้วก็ติดเป็นคิ้วท้ายกันรอยให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายตัว Pajero Sport ตัว GT นะคะ GT Plus ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย 4 จุดเพิ่มความปลอดภัยเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านท้ายของ Sport Rider นะคะ ก็จะมีไฟเบรกให้ด้วยเพิ่มความปลอดภัยเข้าไป ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตด้านหลังแบบท่อเหลี่ยมคู่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Pajero Sport แต่งเต็มแบบนี้สีขาวหลังคาดำสามารถติดต่อภายสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์หรือการจองนะคะ การจองจองออนไลน์ปลอดภัย 100%ใช้เพียงบัตรประชาชนและสลิปการโอนนะคะ ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ไผ่มีเจ้าหน้าที่จัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะคะ ในส่วนของตัวรถลูกค้าอยากมารับที่โชว์รูมหรืออยากให้ไผ่ไปส่งที่บ้านก็ได้นะคะ มีบริการส่งให้ฟรีถึงบ้านค่ะ วันนี้ไผ่ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ